แล้วครับ มีธงสัญญาณไหมธงโบกเหมือนกระโบกรถไฟนะครับ อ๋อให้กรรมการยกมือ ไม่ใช่
คุณก๊อตบ้านโคกนะครับ มาที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
ขอเชิญกรรมการที่จะตัดสินและก็ปล่อยว่าวนะครับ ประจำที่ได้แล้วนะครับ และบรรดาว่าวทั้งหลายก็ประจำที่เหมือนกันครับ ว่าวลำดับที่หนึ่งก็ประจำที่เรียงมาเป็น2 3 4 5นะครับ อันดับหนึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะจ๊ะ เรียงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงว่าวตัวสุดท้ายจะอยู่ทางทิศตะวันออกครับ ขณะนี้ผมยังไม่ได้รายชื่อว่าวนะครับนะ กรรมการปล่อยว่าวจะ คอยปล่อยว่าวแต่ละตัวนะครับ เราจะมีกรรมการที่ปล่อยว่าวคนเดียวแค่นั้นนะครับไปยืนใกล้ๆว่าว แล้วจะยกมือคอยให้สัญญาณ ส่วนผมนะครับก็จะส่งเสียงอยู่ทางนี้ ถ้าเห็นกรรมการชูมือขึ้นผมก็จะดู กรรมการอาจจะชูมือ1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วถ้าผมเห็นแต่ไกลครับถ้ามองไม่เห็นก็กรรมการชูมือสักครู่หนึ่งเอามือลงผมก็ จะบอกให้ว่าวนั้นไปเลยอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าปล่อยว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ เราจะใช้สัญญาณอย่างนี้หรือกรรมการจะเอาไมค์อีกตัวหนึ่งไปก็ได้นะครับ ไป
ไป
โอ้โหเอาแล้วครับนี่อ่อนเหมือนกันโอ้ยปีกอ่อนเหมือนกัน
<laughs> ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้หลวงปู่เมา
ขึ้นสวยเหมือนกันอ้าวมาจากครูบาอาจารย์เดียวกันหรือเปล่าทำไมขึ้นทรงเดียวกันโอ้โหสง่างามมากเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นะ
นี่หางสีขาวยาวโอ้ยดูแล้วเหมือนกับแม่ชี
ผู้สีเขียว มาจากวัดนะครับ
มาจากวัดเดี๋ยวครับ
ครับหางเล็กขีหางเล็กขาว
แสดง บวชชีมาแล้ววะ เอาตัวที่สองคุณสุภราชเสร็จหรือยังไม่รู้เนาะ
ว่าวของคุณสุภราชนะครับนี่หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสอง
โอ้หมายเลข8เอาหมายเลข2ครับอยู่ไหนครับ ว่าวแอกยักษ์ครับ คุณสุภราชนะครับ
หมายเลขสองนะครับยังไม่พร้อมก็พร้อมตอนนี้ไหม ถ้าพร้อมตอนนี้จะได้ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ กำลังต่อหางใครขโมยหางไปนะครับ ใครขโมยหางว่าวของคุณสุภราชไป ถ้าไม่นำมาส่งคืนเราจะแจ้งหน่วย กู้ภัยนะครับ ก็ตัวที่หนึ่งจะลงแล้วนะครับ ขึ้นสวยงามมากที่อยู่บนท้องฟ้านะครับเป็นว่าวของหมายเลขสามคุณสมชายเจียสารัมครับ สวยงามจริงๆขึ้นติดลมนี่ขนาดลมเบาๆนะครับเขายังติดส่วนหมายเลขหนึ่งนะครับขอนอนพักผ่อนก่อนไอเด็กเสนอไอเนยนะ นอนแหละ ฉันนอนตรงนี้ตามนอนตรงนั้นไปเลยนะครับ นะ โอ้กำลังแตกเลยมืออ่อนเลยตอน แม่ดูโอ้ยมืออ่อนมาจะ มาอ้อมมาจับกันได้นะครับมาอ้อมมาข้างหลังถ้าคนก็มืออ่อนไปถึงข้างหลังเลย เป็นว่าวของคุณสมชายเกียรสารัม ว่าวตัวที่สองที่ยังไม่ได้ขึ้นลำดับที่สองนะครับพร้อมหรือยังหนอ ของคุณ
ตัวที่ขึ้นต่อไปเป็นหมายเลข6ครับ
โอ้หมายเลขหกเป็น
พร้อมยัง พร้อมไป เก็บระวัง หางนะครับระวังหาง ครับจารึกภาพบนตัวว่าวเป็นหลวงปู่เมานะครับ ระวังหางนะครับนั่น ลูกออกเมาลูกออกเมาวัดบ้านโคกเหล็กนะครับลูกออกเมา
หมายเลข 3